หลังจากที่ ได้แจกสิ่งของ และเงินให้กับสองพี่น้อง พระอาจารย์ก็ได้ดำริ ที่จะได้ ทำฝ้า ป้องกันความร้อนให้กับ ผู้ป่วยผู้พี่ซึ่งนอนติดเตียง
หลังจากที่ เราได้มามอบสิ่งของแล้ว ก็ได้ดำริว่าอยากจะทำฝ้า ป้องกันความร้อน ให้กับผู้ป่วยนะตอนนี้ก็ทีมงานก็มา ทำฝ้า อันนี้ก็เป็นฉนวนกันความร้อนนะที่เราซื้อมาก็เดี๋ยวเรา ทำเสร็จแล้วก็เอาฉนวนใส่นะก็จะได้ไม่ร้อนอันนี้ก็เป็นที่เตรียมมานะก็ ต่อไปก็จะช่วย บรรเทา ความร้อนได้ บัดนี้ การดำเนินการเรื่องของฝ้า อันนี้ก็ติดฝ้าให้ผู้ป่วยเพราะว่า ผู้ป่วยนั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียง อาตมาก็กลัวว่าเวลาร้อนก็จะมีความร้อนลงมาก็เลย ทำฝ้าแล้วก็มีฉนวนป้องกันความร้อนให้ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะใส่ฉนวนป้องกันความร้อน นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็บรรเทาความร้อนได้ ช่วยบรรเทาให้ร้อนน้อยลงได้ และอีกประการหนึ่งก็คือว่า ด้านหลังนี้เดิมก็เป็นไม้เป็นซี่ๆ แต่ว่าผู้ป่วย บอกว่าเวลาฤดูหนาว ก็จะมีลมพัดเข้ามา แล้วก็ ทำให้หนาวนะเพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงขยับไม่ได้ นั้นอาตมาก็มาใส่เป็นบานกระจกให้ เป็นบานกระจกให้2บาน ก็สามารถที่จะ ถ้าเกิดฤดูร้อนก็เป็น บานมุ้งลวดนะก็จะให้ลมผ่านได้ถ้าฤดูหนาวก็จะปิดเป็นบานกระจก ใช่ไหมครับ เวลาฤดูหนาวเราหนาวใช่ไหมครับ
หนาวครับ
หนาวนะอันนี้พระอาจารย์ทำให้แล้วนะ ต่อไปก็จะไม่หนาวแล้วนะดีไหมชอบไหม
ครับครับ
ชอบนะ นั้นก็ภารกิจ ในการ มาช่วยเหลือปันน้ำใจ สองพี่น้อง ที่เราได้นำสิ่งของมาช่วย ไว้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ ได้มาช่วยทำฝ้าทำประตูให้นะเพื่อที่จะได้ป้องกันความร้อนบ้าง ความหนาวบ้างนะต่อไปก็จะได้สบายแล้วนะ งั้นเดี๋ยวพระอาจารย์ไปก่อนนะ โอเคพระอาจารย์ไปก่อน ครับครับ
แห้งนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้น้องๆทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็ยังมอบเงินให้อีก 5,000 บาท เพื่อไปใช้ในการดูแลนะครับในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่าดำเนินการต่างๆ ขณะนี้ภารกิจของโครงการปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ปันน้ำใจ ก็ได้ดำเนินการมาถึงขณะนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ก็ขอให้น้องทั้งสองคนนะครับได้มีกำลังใจที่จะได้มีชีวิตอยู่นะครับ เราทั้งหมดนั้นมาวันนี้เพราะความรักเพราะความห่วงใยและก็มามอบกำลังใจให้นะครับ และเราจะดูแลตลอดไป สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป